ภรรยาขี้เมา การละครั้งหนึ่งในยามพลบค่ำในเมืองเล็กๆที่มีเสน่ห์มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเอมิเลีย เธอเป็นที่รู้จักในนามภรรยาขี้เมา ไม่ใช่ด้วยเหตุผลด้านลบใดๆ แต่เป็นเพราะสถานที่โปรดของเธอในโลกคือผับเล็กๆบรรยากาศสบายๆ ที่หัวมุมถนนโอ๊กอมีเลียซึ่งมีผมสีแดงเพลิงและเสียงหัวเราะที่ชวนให้ติดใจคือชีวิตของงานปาร์ตี้ เธอมีความสามารถที่แปลกประหลาดในการเปลี่ยนค่ำคืนอันน่าเบื่อให้เป็นการเฉลิมฉลองที่มีชีวิตชีวา เจมส์ สามีของเธอมักจะหัวเราะเบาๆเกี่ยวกับดวงตาของเธอเป็นประกายมากขึ้นหลังจากดื่มไวน์แดงแก้วโปรดของเธอสักแก้วหรือสองแก้ว เรื่องราวความรักของพวกเขาช่างน่ายินดีไม่แพ้กัน พวกเขาพบกันที่ผับแห่งนั้น ภายใต้แสงอันอบอุ่นของแสงแฟรี่และความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เกิดขึ้นทันที เจมเป็นนักบัญชีที่สงวนไว้ในขณะที่เอมิเลียเป็นจิตวิญญาณที่มีชีวิตชีวาที่สามารถเปลี่ยนสเปรดชีตใดๆให้เป็นเหตุผลในการเต้นได้ บ้านของพวกเขาสะท้อนถึงความรักที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกเขา เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ความอบอุ่นและคราบไวน์บนพรมเป็นครั้งคราว แต่เช่นเดียวกับนิทานอื่นๆ ชีวิตไม่ได้ปราศจากความท้าทาย วันหนึ่งเจมส์สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในกิจวัตรของอเมเลียประกายอันมีชีวิตชีวาในดวงตาของเธอดูเหมือนจะกระพริบบ่อยขึ้น ด้วยความกังวลเขาจึงค่อยๆอธิบายเรื่องนี้อย่างนุ่มนวลอเมเลียเคยเป็นหนังสือที่เปิดอยู่ แบ่งปันความกังวลของเธอเกี่ยวกับความรู้สึกติดขัด ความซ้ำซากจำเจของกิจวัตรประจำวัน และความปรารถนาที่จะผจญภัยครั้งใหม่ ด้วยความรักในใจเจมส์จึงตัดสินใจเซอร์ไพรส์เธอ เขาแอบวางแผนไปเที่ยววันหยุดสุดสัปดาห์ที่ไร่องุ่นอันมีเสน่ห์ในชนบท เขาไม่รู้เลยว่าทริปนี้จะสานต่อเรื่องราวแห่งความรัก การค้นพบตัวเองและไวน์ชั้นเลิศสักแก้วขณะที่พวกเขาเดินจูงมือกันผ่านสวนองุ่น แสงตะวันลับขอบฟ้าความกังวลของอเมเลียดูเหมือนจะคลี่คลายลง อากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นองุ่นสุกและคำสัญญาของการเริ่มต้นใหม่ ในใจกลางไร่องุ่นพวกเขาบังเอิญไปพบกับโรงบ่มไวน์เก่าแห่งหนึ่ง กำแพงหินบอกเล่าเรื่องราวของกาลเวลาและประเพณี เจ้าของซึ่งเป็นคนขายไวน์เก่าที่ฉลาด ต้อนรับพวกเขาด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้าง แบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางที่ไม่อาจคาดเดาของชีวิตและความมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในไวน์ทุกขวด อมีเลียและเจมพบว่าตัวเองหลงใหลในศิลปะการผลิตไวน์ พวกเขามีส่วนร่วมในการย่ำองุ่น ลิ้มรสรสชาติอันประณีต และเต้นรำใต้ท้องฟ้าแสงจันทร์เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่จุดไฟแห่งความรักของพวกเขาขึ้นมาอีกครั้ง และเตือนให้พวกเขานึกถึงความสุขในการโอบรับเส้นทางชีวิตที่ไม่อาจคาดเดาได้ เมื่อกลับบ้านอเมเลีย ก็นำวิญญาณของไร่องุ่นที่น่าหลงไหลนั้นติดตัวไปด้วย The Drunken Wife ซึ่งครั้งหนึ่งเธอเคยรู้จักในเรื่องความรักในไวน์กลายเป็นสัญลักษณ์ของการโอบรับความร่ำรวยของชีวิต เจมได้รับแรงบันดาลใจจากการผจญภัย เขาพบวิธีที่จะเติมความตื่นเต้นให้กับชีวิตประจำวันของพวกเขา ดังนั้นในเมืองเล็กๆอันแสนอบอุ่นของพวกเขาภรรยาเมาเหล้าและสามีผู้เป็นที่รักของเธอได้ใช้ชีวิตอยู่กับเรื่องราวแห่งความรัก เสียงหัวเราะ และความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณกล้าที่จะเปิดจุกขวดที่ไม่คาดคิด และพวกเขายังคงไปเยี่ยมชมผับตรงหัวมุมถนนโอ๊กสตรีทต่อไป ซึ่งมีแสงไฟระยิบระยับเสียงหัวเราะดังก้อง และเรื่องราวความรักของภรรยาขี้เมาและสามีของเธอถูกเปิดเผยทุกครั้งที่จิบไวน์แดง